ไข่เขียวดอกงามๆเลย
ไข่เขียวดอกสวยๆ
ขา
สวยๆงามๆเลยจ้า
ดอกงามๆเลยครับ
ดอกเล็กแหกหมานเนาะจ้า
เห็ดปวกแม่ย่าครับ
เห็ดปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง
เห็ดปวกแม่ย่าดอกงามคักเลยพี่น้อง ขาบวบๆเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คน FC เก่า FC ใหม่ ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศครับ นี่พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่า เลาะป่าแถวบ้านครับ มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องเดินทางไกล ไปเลาะละมื้อวาน ได้คนละแกงหน่อย
คนละแกงหน่อยพี่น้อง ได้คนละป่น บ่หมาน
วันนี้ก็เลยเลาะป่าแถวบ้านเบิ่งครับ
มาเลาะป่าแถวบ้านเด้อจ้ะ
ครับ ไปลุ้นไปชมนำกันว่าตาเพ็งกับยายอาจสิหมานบ่มื้อนี้ เลาะป่าแถวบ้านสิได้เห็ดหยังแน่เนาะครับ ไปเลาะกันเลยครับ ย่างมาหน่อยหนึ่งก็หมานอีกแล้วครับ
หมานแล้วจ้ะพี่น้อง
สองดอกเฮี้ยงกันเลย
หมานสองดอก
นะครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮางามๆเลยครับ
มาพอแล้วแหละพี่น้อง
ไข่เขียวดอกงามๆเลย
ไข่เขียวดอกสวย
ขา
สวยๆงามๆเลยจ้า
ดอกงามๆเลยครับ
ดอกแรกแหกหมานเนาะจ้า
ย่างมาหน่อยหนึ่งก็หมานอีกแล้วครับ
หมานแล้วจ้ะพี่น้อง
สองดอกเฮี้ยงกันเลย
หมานสองดอก
ตุ่มหนึ่งครับ ไข่เขียว
มันกำลังขึ้นมาพี่น้อง
เลาะป่ากับยายอาจกับตาเพ็งเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง ว่าสิหมานส่ำใด สิได้พอป่นพอแกงบ่ เริ่มหายาก ไข่ขาวตูมงามๆครับ ไข่ขาวครับ
ไข่จุ่มกับบ้านพี่น้อง
หน่อยนึงครับ
จุ่มหน่อยเพิ่น
ดอกใหญ่เลยครับ
ดอกนี้พี่น้อง
พอเห็ดทานสองดอกครับ
หลายดอกอยู่ยายอาจพอทั้งพุ่นอยู่
แม่นบ่
แม่นจ้ะ หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง
เห็ดทานหน่อยเด้อครับบ่แม่นเห็ดทานเลือด เห็ดทานบ่ายขี้เพิ่นแล้วเพิ่นท้องเพิ่นสีดำ
เห็ดทานหน่อยพี่น้อง
ตอนเห็ดทานเลือดบ่ายแล้วสิเลือด
แซ่บ
ทานหน่อยแต่ดอกงามครับ นี่ เลือดตาเขาเจ้าดอกงามๆเลยครับ
ดอกงามพี่น้อง
ดอกสวยๆ
สวยสวยงามงามพี่น้อง
เห็ดปวกแม่ย่าครับ
เห็ดปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง
มานี่แล้วครับ ขายาวคักเลย ไข่เขียวครับ ไข่ขาวครับเพิ่นออกในหลุมเลย
เป็นออกในงูหลุมเด้อจ้านี่
หลุมเพิ่นขุดขี้โปมโอ้ขาใหญ่ครับ กอแดงครับ
กอแดงเลยเด้อจ้า
มีสามดอกครับ แดงครับ
ดอกแข็งปึกเลย
วันดอกใหญ่ๆเลยครับ
พี่น้อง
เห็ดเดืองเห็ด เผิงหวานอีกดอกครับ
หัวหลุด
เปลี่ยงครับ เผิงหวานอีกดอกครับ กอแดงครับ เผิงหวานอีกดอกนึงครับ เผิงหวานอีกดอกนึงครับ กับแป้งอีกดอกนึงครับ ไข่เขียวดอกงามๆครับ ตองครับ ปวกแม่ยาดอกงามครับเลยพี่น้อง ขาวบวบๆเลยครับ ถุงงามๆเลยครับ ไข่เขียว ก็ดอกหน่อยครับ ญาติพ่อเฮ็ดกอหมู่หนึ่งแล้วพี่น้อง
พอแล้วจ้า
มามื้อวานของพอดีเนาะ
แม่น
เราก็เลือกเอาตัวได้ได้ครับ
โอ้ยพอพี่น้อง
หมู่ใหญ่อยู่ แต่คือสิบ่ได้หมดสุดอกดอกครับ กันมื้อวานนี้ได้หมดสุดอกเลย
ว่านของพอดี
เราก็เอาแต่ดอกได้มันได้แล้วญาติ ก็บ่แม่น ซุมนี้ก็บ่ถือว่าเป็นกอแท้หรอกครับนี่ มันพวกนาแล นาแลนาฮอ
กุ้นน่ะเลย
อันนี้ดอกหนึงข้างกระตา
เห็นแล้ว เห็นบ่
ดอกนั้นได้บ่
โอ้ได้อยู่ แข็งอยู่
ทางนี้สิได้จักดอกมองสี่ดอก โอ้ยหมู่บ้านได้หมดเลย
พี่น้อง เขาหมด เอาที่ดอกใดมันเนาะจ้ะ บ่ได้
บ่ได้บ่เอา เอาเป็นเสื้อต่อ ทางนี้อีกสี่หาได้บ่ ตัวหนึงอยู่ อยากเกือบเหยียบตัวหนึงได้บ่นะ ตัวเกือบเหยียบได้บ่ โอ้ยเหยียบ โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยสิลม
เหยียบตั้งสองดอก ว่าแต่ดอกนึงเกือบเหยียบ เหยียบไปตั้งสองดอกพุ่นบัดนี้
เหยียบเอาไว้ทำพันธุ์
ดอกไม่ได้แท้ละดอกนั้น
พี่น้อง นี่
เห็นบ่นะ ไปเห็นจังขาม เอาใบไม้ไปถมไว้แล้วนั่น เห็นเพิ่นว่า
เห็นเฒ่าหมด
ดอกใหญ่ได้บ่ แกงใหญ่เพิ่นนี่พี่น้องหมู่นี่ เพิ่นบ่เฒ่า
แข็งอยู่ โผแต่เมื่อวานของพี่น้อง
แต่ดอกใหญ่เลยครับนี่ เฒ่าบ่ดอกนะ ได้อยู่
ได้อยู่
เก็บบ่ผุบ่แตกได้อยู่ครับ ดอกนี้นะ เก็บไปทางเขา สามสี่ดอกนี่
เสียงหมู่เพิ่นหาทาง
แกงหม้อว่าไงเลยเหรอครับหมู่นี่ ใบไม้บัง ดอกนั้นมาเลยก็ได้ โอ้ ดอกว่าไง แม่โปหมู่ดอกใหญ่กว่าหมู่เลย ซุมเพิ่นขึ้นหลังยังมีดอกงามอยู่ครับ ตูมใหม่ก็ยังมีอยู่ครับ เป็นพอเมื่อวาน สุดยอดเลย อย่างงามเลยเมื่อวาน ดอกนี้ได้ปะ
เฒ่าบ่ เฒ่าบ่จ้า อุ้ย สำใหญ่อาจ <laughs> กินได้อยู่
เอ้ย ดอกนี้
เอาไปเก็บมาเลย
สรุปผลงานของเราพี่น้องมื้อนี้ เลาะป่าแถวบ้าน ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้ไข่เขียว เห็ดกอ มีเห็ดถ่าน เห็ดรวมแล้วครับ ถือว่าเห็ดรวม ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้เต็มตาอยู่ครับ นี่ก็เลาะสามป่าสี่ป่าคือเก่าแล้วครับ <laughs> บ่ต้องถามว่าพิกัดใดเลยพี่น้อง บอกบ่ถืก ไปป่าใดก็คนหลายคือเก่าแล้วครับ หาอยากหากินเนาะบ้านเฮา เลาะสามป่าสี่ป่าแล้วครับ จั่งได้ส่ำนี่ เวลากลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการรับชม ช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอด เป็นกำลังใจตาเพ็งกับญาติมาตลอดครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับ เห็ดกัดหายากขึ้นซุมื้อครับ มันว่าฝนตกสิออก ตกแล้วก็บ่ออกคือเก่าครับ ซ่อมเบิ่งไปเรื่อยๆ เล็มไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละครับ ป่าแถวบ้าน ปีนี้ทุกป่าแล้วครับ จักเห็ดเพิ่นออกจั่งใด
หายากเนาะจ้าพี่น้อง ย่างเป็นย่าง เลาะเป็นเลาะแหละพี่น้อง จั่งได้ส่ำนี่ ก็ถือว่าได้อยู่จ้า
ถ้าเพิ่นออกโคบก็บ่ออกโคบพอเทื่อ ไปป่าใดก็พอป่านั่น แต่ก็พอได้แกงอยู่ครับ แต่ใช้เวลาเลาะแหน่จักหน่อยนะครับ กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ
มันเต็มตาอยู่ครับ